สวัสดีค่ะ เซลล์น้ำผึ้งนะคะ วันนี้นะคะน้ำผึ้งจะพามาชมรถนิสสันอัลเมร่ารุ่น VL สีเทาดำคันนี้กันนะคะ ว่ามีแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะเหมือนเดิมเลยเนาะด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับไฟด้านบนเป็น ไฟ daytime พร้อมกับเป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะก็คือตัวนี้เป็นรุ่น VL นะคะ เนื่องจากด้านหน้านะคะ เราก็จะมีพวกระบบรักษาความปลอดภัยเนาะก็คือจะมีช่วยช่วยเบรกฉุกเฉินนะคะ แล้วก็กรณีช่วยเตือนก่อนเกิดการชนด้านหน้านะคะสำหรับด้านหน้านะคะ และเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างเนาะล้อนะคะ ตัวนี้มาในส่วนของล้อแม็กนะคะขอบสิบห้านะคะ ตัวนี้เป็นปัดเงาเป็น two-tone ให้ลูกค้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลายแบบนี้ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชม ภายในนะคะ ภายในด้านหน้านะคะ ตัวนี้เราจะเลือกเป็นลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำ พร้อมกับตะเข็บสีแดงนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้ สวยงามมากๆเลย ดูสปอร์ตนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ สีดำ แล้วก็ในส่วนของ แล้วก็ในส่วนของด้านผู้โดยสารนะคะ แล้วเดี๋ยวพามาชมนะคะ นี่นะคะ ผู้โดยสารตอนหลังนะคะแล้วก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็เดินตะเข็บเดินด้ายสีแดงให้นะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากๆเลย ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันนะคะ นี่นะคะ ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เราจะใส่เป็น สปอยเลอร์นะคะของ S Sporty นะคะ ก็คือจะใส่เป็นทรงนี้ให้ลูกค้านะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยตัวนี้นะคะ เรามีมาให้เราติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ถอย แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ระบบรักษาความปลอดภัยด้านหลังของเรานะคะ รุ่น VL รุ่นนี้ก็จะมีในส่วนของ เตือนขณะถอยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าอย่างสมมุติเราจะถอยรถออกจากซองนะคะ ตัวนี้เราก็จะมีสัญญาณเตือนด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับรุ่น VL รุ่นนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างตรงนี้นะคะ ที่มีอีกหนึ่งจุดก็คือเตือนจุดอับสายตานะคะ blind spot นะคะ ตัวนี้สัญญาณเตือนจะโชว์เป็นสีส้มนะคะ ก็คือจะเตือนตรงกระจกมองข้างตรงนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เตือนเป็นสีส้มนะคะ เผื่อแบบมีรถถอยมาอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้รู้นะคะ ว่ามีรถอยู่ตรงนั้นเราจะแบบเพิ่มความปลอดภัยให้กับเราด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ รุ่น VL สีเทาดำคันนี้นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับวันนี้น้ำผึ้งมารีวิวแค่นี้ก่อนละกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่าอชอบรถนิสสันอัลเมร่านะคะยังไงก็ติดต่อน้ำผึ้งมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ